Stop โอ้ โอ้ คูดาวไว้อยู่นะ โย่ คุณมีความฝันวัยเด็กใช่ไหมล่ะ คุณอยากที่จะร่วมต่อสู้กับเหล่าอนิเมะสุดเท่ของคุณ ในตอนที่คุณยังเป็นเด็กใช่ไหม อ่า หรือว่าตอนนี้คุณอาจก็ยังจะฝันอยู่ นี่เลยเกม Anime Adventure เหตุการณ์หายนะที่ได้เกิดขึ้น ซึ่งเรียกภัยคุกคามจำนวนนับไม่ถ้วนในหลายโลก แต่มันก็นำเหล่าฮีโร่ทั้งหมดมารวมกัน และพวกเขาก็ต้องการความช่วยเหลือจากคุณ คุณสามารถอัญเชิญฮีโร่สุดแข็งแกร่งที่สุด และกอบกู้โลกเหล่านี้ด้วยกันได้หรือไม่ ว้าว <laughs> โอเค เราไปอัญเชิญก่อนดีกว่า ฟึบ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 ฟับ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  อ่า นี่คิดหลัวใช่ไหม ไหนไอตอนไหนมันน่าโดน ขอขอเป็น อันนี้แบบ standard โอเค ขอเป็น special แล้วกันนะ ซื้อหนึ่งรอบ ปึ๊บ เอา ได้ จาก เอ่อ อะไรไม่รู้ <laughs> แล้วสิบรอบได้ไหมสิบรอบไม่ได้ฮะ ปึ๊บ ไม่กี่ดาวกี่ดาว ได้ได้ได้ปลา อีกรอบหนึ่ง ปุ๊บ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 ระดับอะไรฮะเนซึโกะ ปุ๊บ ได้ไหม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  อ่าแลอีกรอบหนึ่ง ปุ๊บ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  อ่าแลอีกแล้วจะได้อีพิกได้ไหมขอเถอะไม่ได้เราหมดแล้วอ่าไม่ รู้สึกว่าเราจะเข้าห้องตรงนี้นะ ห้องไหนก็ได้อ๋อนี่ไง มันออสตาเลย เหมือนเดะ <laughs> ไอ้เล่นคนเดียวกันเลย บาย สตาร์ท ไม่ได้เหรอ รอก่อน โอเค รอก็ได้ ทำไมต้องให้เรารอเดี๋ยวเราแบบ เราห้าวไปคนเดียวไง เราชอบไปคนเดียวอยู่ดอ แล้วแบบต้องการแบบ ความท้าทายอ่ะ อ่ะไปละ ไอ้ยังแพงไอ้ อ๋อโอเคโอเคโอเค อ่า โอเค เริ่มเลยละกันฮะ ก็มีหกร้อย ตัวไหนโจมตีแรงเนี่ย ตัวนี้เหรอ วางไว้ตรงนี้ละกัน อัปเกรด ไหนดูซิว่าโจมตีเป็นแบบไหน ปึ๊บ อ๋อ ไม่นะ โอเค ยังถือว่ารอด ตัวนี้ล่ะ วางไว้สักตรงนี้แล้วกันนะ มันบอกไม่ได้ว่าตัวไหนเป็นแบบโจมตีแบบหมู่หรือโจมตีเดี่ยว ตรงนี้เหรอ ตรงนี้ใช่ไหม หรือตรงไหน ไม่มี อันนี้ขาย อันนี้อัปเกรด อ่า นี่แล้วกัน วางไว้สักตรงนี้ พอไหมเนี่ย เออ เดี๋ยวออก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  ยกเลิก ยกเลิกคิว ตอนนี้ ว้าว นี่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 วางไว้ตรงนี้ ปึ๊บ นี่ไง มันไม่มีแบบโจมตีหมู่อ๋อ หรือตัวนี้ ตัวนี้ถูกปะ อ่า ไม่หรอ ไม่มีหรอ มันมีบอกไหมเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ดูก่อนเลยว่า ปึ๊บ ฟาด ฟาด หาง นี่ไง โจมตีหมู่ โอ้ ระยะไกลด้วย อ๋อ มันมีบอก ก็ระดับหมู่ระดับหนึ่งแหละ ในวงกลมแหละ อ่า ปิด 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 เอ้ย มุมมอง เอ้ย มุมมองกับตัวนี้ได้ด้วยอ่ะ ดูเซ่ ดูเซ่ ฟาดเข้าไป ฟาดเข้าไป เจาะ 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 สกิป เวก อ่า <laughs> เดินผ่านกล้องนะ วันนี้อย่าออกกล้องอย่าออกกล้อง อ้าว สวัสดีฮะ <laughs> ออกไป เออ นี่ อ่า ตัวไหนที่เรายังไม่ได้วาง คือตัวนี้ ชึบ มีตังค์อยู่สี่พัน ขออัปเกรดตัวนี้ก่อนแล้วกันนะ อัปเกรด อัพได้อีกรอบ อัพได้อีกรอบนึง อ่า อัพ อัพตัวอื่นบ้าง ให้ตัวอื่นเขาได้เกิดบ้าง ไม่ใช่อัพแต่ตัวเดียว นี่ไง น้องเลยไม่ได้ทำงานเลยเนี่ย เออ เดี๋ยวนะ ใช่ไหม ไม่รู้อะ <laughs> เอ้ย อัปเกรด มาเลย มาเลย มา บอกเลยไม่ ไม่ให้ผ่านอะ ไม่ให้ผ่านอะ ไว้เจ็ดแล้วไง เออ บอกเลยว่าเข้ามาด่านแรกมันก็ปล่อยให้เราตายใจไง ง่ายๆ พอหลังๆเถอะ แหม ยาก อ๋อ มันได้อย่างเงี้ยสิ ตีเลยพวก พวก อย่าให้มันเหลือสักตัวนะ อย่าให้เราขายหน้านะ เรารู้ว่านายทำได้ โจมตีไป อย่าให้เหลือสักตัวนะ วันช็อตวันคิวอะพวก เอ้ย อย่าปล่อยให้มันเหลือมาหาน้องดิ เออ ไม่ช่วยกันดูแลน้องหน่อย นี่นี่ อัพ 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 สามพัน โอ้ย วงใหญ่ ว้าว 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 อัพอีกได้ไหมอ่ะเดี๋ยวรออัพก่อน สี่พันห้า นี่อัพตัวนี้ก่อนแล้วกันฮะ ฮึบ ฮึบ โอ้ยห้าพัน ไม่เอาไม่ไหว ตัวนี้ฮะ ฮึบฮึบฮึบ อ่าไม่ได้ละ สี่พันห้า เดี๋ยวต้องรอเว็บต่อไป ยัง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  โอ้แบบว่าตอนนี้ก็เหลี่ยแล้ว วายแหละ เฮ้ย อย่าให้เราแบบเสียชื่อนะ กระจกกันอยู่ตรงเนี้ย ย้ายได้ไหม ย้ายไปที่อื่นได้ไหม อะไรไม่มีขาเดินกันได้ไงอยู่แบบพี่นะ ทำไมห้องนี้มันเดินได้ ฮะทำไมห้องในเดินไม่ได้ฮะฮะ นายไม่มีขาได้ไงมันติดกาวเหรอ ฮะ เออ หัดเดินว่างนะ ออกกำลังกายบ้างเข้าใจไหม เอ้ยอัปเกรดได้แล้ว สี่พัน อาย ยังมีอีกเหรอ ยาวแล้วเนี่ยเอ้ยปิดตัวนี้คืออะไร คืออะไร ดี ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> อ่าน่าจะเป็นพวก F ฟงเอฟเฟกต์ละมั้ง ไม่รู้ เขาตั้งแบบไหนก็แบบนั้นอย่าไปยุ่งกับมัน จะไม่ยุ่ง ไหนดูซิว่าโอ้ยมันเดินไกลอยู่นะ เอ้ยมันมันไกลอ่ะ นี่ไปสิบสามแล้วใช่ไหมไม่ใช่ว่าแบบสิบห้าเหมือน เหมือนเกมไหนนะเกมไหนนะ <laughs> ไม่รู้สิ อ่าแม็กละ ว้าวกว้างอยู่นะ อัพ อัพ นี่ไง พลังโจมตีระยะและ cooldown อ่ะไอเดี๋ยวทำไม cooldown มันเพิ่มอ่ะ ไม่เอาดิ เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันอาจจะเปลี่ยนท่าโจมตีใหม่ก็ได้ cooldown อะไรเยอะ แบบ โจมตีหมู่อะไรเงี้ย เป็นเล่นไป เอ้ยอันนี้สิบสามแล้วนะช่วยๆกันตีหน่อยเฮ้ย เออนี่ไงหายวับไปกับตา อัพเลยอ๋อนี่ไง อ๋อเดี๋ยวดูน้องโจมตีหน่อย ดู ปึ๊บ ชิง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  โอเค ดูทางอื่นกันบ้าง อ่ะ สักที อุ้ย ทุบให้เลย เดี๋ยวชวบให้แล้วตัวเนี้ย จุ๊บ แค่นี้ จะต้องอัพก่อน อ่าอัพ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 เดี๋ยวน้อยใจ เอออัพเข้าไปหน่อย โอเค สิบสี่แล้ว สิบห้าดิ สิบห้า ตุ้มตุ้มตุ้ม ตุ้ม ชุบชุบจับชุบจับ สุดท้ายแล้วนะอย่าปล่อยนะอย่าปล่อยให้รอดนะ เอ้ยอันนี้มันอันนี้มันก็กว้างอยู่ คงไม่ไปถึงนี้หรอก ย้ายไม่ได้ด้วยเนี่ย ไหนลอง อัพตัวนี้เอ้ยมันแม็กแล้วนี่ ได้แค่นี้หรอ ห้าพัน ขออัพน้องก่อนละกัน เนจิโก เนสุกะ โอเคหลบลิขสิทธิ์แหละ มั้ง วายได้หอยเขียวมาอ่าไหนๆเราก็ได้เพชรมานิดหน่อยละ เปิดสักอีกสองสามรอบเป็นไงไปได้ก่อนดีๆดีๆดีไอ อ่า ขอตัวดีๆได้ไหม แบบเจ๋งๆอ่ะเจ๋งๆอ่ะ อีกได้สี่รอบ เจ๋งๆแบบดีๆไป เออไป อีกรอบเด้อ ขอเถอะ อีกไป ใช่มันต้องอย่างนี้ เออ ให้มันได้ยี่เถอะขอสมมติตัวนี้ต่อ ตัวนี้เลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เออ แล แลอีกแล้วขอปีกได้ไหมอีปีกได้ไหม Legendary ก็ได้ Legendary ก็ได้ ไม่นะ ไม่นะ อ่า อ่า มาแล้ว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 ไปเลยอย่าลีลายี่สิบเอ็ดวิคืออะไรไม่รู้จัก เอาตัวนี้ สู้แล้วอย่าไม่ผิดหวังอุตส่าห์เรียกมานะเอ้ยตีช้ามากเลยอ่ะเอ้ยเดี๋ยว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  เออ เออ ช้าที่ไหน อีกตัวหนึ่งจะเอาตัวอื่นมาเนี่ยโจมตีก็น้อยช้าก็ช้าแต่ไกลอยู่นะ อ่า ระดับอีเบรกอ่าไว้ตรง นี้ละกันฮะ อ่า ฟึบ โจมตีแบบไหน แบบนาย ทรงสแตนนะ นี่นายคือผู้ใช้สแตนอย่างนั้นแหละ นะ เออก็เออนั่นแหละก็มาจากเรื่องโจโจ้ ก็ต้องใช้สแตนสิไม่ใช้ใช้อะไรไม่จิ้มฟัน เอ้ย เอ้ยหรือว่าใช้ไม้จิ้มฟันได้ พูดไปเล่นไป อ่ายังไงก็ตอนนี้แล้วกันฮะแหลกๆหน่อย อืมแหลก แหลกมากอ่าตรงไว้ตรงนี้ โอเค ไหนขออัพตัวนี้ อัพละกัน อยากดูตัวเนี้ย อัพ อัพ ยังรอเว็บต่อไป ตังเรายังไม่พอ ให้ตัวอื่นแบกไปก่อนนะ เฮ้ย เข้าใจไหม คือนายคือพี่ใหญ่ที่สุดในทีมใช่ปะเข้าใจปะตอนเนี้ย นายคือพี่ใหญ่ที่สุดในทีม เพราะงั้นนายต้องแบกคนอื่น โอเคนะ โอเค ไอ้พยักหน้าสิ ไม่ตอบพูดไม่ได้ไง อ่า อัพอีกนิดนึงฮะ อ่า นี่ไงได้ตังค์มาพอดี สุดแล้วอ่ะ damage เท่าไหร่เนี่ย อันนี้ไงหกห้า โอ้ อ่า เวท ขอดูตอนนี้ก่อน อัพอีกนิดนึง ยังอัพได้ต่อไป อัพอีก นี่ไง หยุดเวลาได้ เอ๊ะ เอาไม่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  เอ๊ะ <laughs> ไม่ตัดด้วยนะ เมื่อกี้ไม่ตัดด้วย อ่ะ เอาดี ตอนนี้เราจะปึ๊บ ยังไง time stop หยุดเวลา โอ้ เมื่อกี้คือยานใช่ไหม เออ นี่นาย รู้ความลับของนาซาเหรอ ยู เอฟ โอ ที่นาซาตามหา ฮะ ฮะ นี่พวกนายถึงพังไว้ใช่ไหม เราเห็นนะ นี่นายจะ จะทำลายหลักฐานทิ้งยังไงล่ะ ฮะ นี่ไง มนุษย์ต่างดาว <laughs> ขออัพไอ้ตัวนี้ก่อน ปึ๊บ เอากว้าง stop โอ้ โอ้ คูดาวไว้อยู่นะ คูดาวไว้ใช่เล่น ขออัพตัวนี้ก่อน ยังไงตัวนี้ก็ต้องแบกอะ นายคือตัวแบกใช่ไหม นายคงเข้าใจนะว่านายคือตัวแบก เอางั้นแบกให้ดีๆ ทำไมมันผ่านตังกันเยอะจังอะฮะ เงินเดือนไม่พอใช้เลยไง นะ มาขอตังค์เพิ่มเนี่ย กินจนเก่งจริงๆ พวกนี้ งานการนะช่วยกันทำหน่อยฮะ เออเดี๋ยวยิงเข้าไปช่วยกันทำงานทำการหน่อย จะได้มีตังค์มาแบบ จ่ายค่าขนม อ๋อ สองพันห้า มาเยอะๆได้ไหม อ่า นี่ไง stop ฟึบ ฟึบ ฟึบสิ เออ หยุดเวลาไปสิ ไปไหนแล้วอะ ไอ้ตัวไหนอะ ตัวนี้ตัวนี้ตัวบอส อ่า ตัวนี้ตัวบอส ไหนตัวไหนโจมตีพลังโจมตีเยอะๆ อ้าวตาย ฟึบ โอเคฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้แล้วกันฮะ บ๊ายบาย ไป